สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้มาชม
อืม
ไร่นาสวนผสมอีกแปลงหนึ่งเด้อ
อ๋อมีเป็ดไก่อยู่ใน
มีอันนี้มายางมะขามหวานบอ
อันนี้บักขามสมยักษ์ครับ เริ่ม
ต้นยักษ์
ขามเปรี้ยวยักษ์
ออกหน่วยแล้วครับ
เออจะไปเอาไปแช่อิ่ม
สักปีออกหน่วยเนี่ยสอง
อันนี้มันได้สองปีกว่าครับ ผมมาอยู่บ้านได้สามปี
สามปี
นิดๆกะ
เอาบ้าอยู่พอสามปีแล้วติ
ครับผม
เอาคือไว้เตะ
มันเผลอแป๊บเดียวครับปีหนึ่งครับ
นะ สามปีแล้ว
ผมยังเสียดายเวลาตอนมาตอนแรกมาท่านรู้ทิศทางหลงปีๆอยู่
เอาธรรมดาเขาก็ต้องมาเรียนรู้อันนี้บออย่างคะเนี่ยบออย่าง
อันนี้บ่อปลาดุกครับ
อ๋อเห็ดไหม
ครับพอเอาเองนะปลาดุกพอเอาเอง
เพาะเอง
ตอนนี้ลูกก็
อันนี้เขาเขาเพาะเพาะพันธุ์
ได้ฉีดยาใช่ปะ
บ่บ่ฉีดครับ เพราะว่า
ให้มันออก
ครับเพราะว่า
ไข่ตามธรรมชาติมัน
เฮาก็สิบ่
เขาเห็ดตามธรรมชาติ
ครับเฮาบ่เอา
บ่ได้
เอาเอาเอาตัวใหญ่เพราะอย่างว่าติเพราะว่า
บ่ได้พาท้องนะ
ตลาด ครับตลาดเขาบ่ต้องการ นะเพราะว่าถ้าเฮ็ดก็เฮ็ดได้เพราะลูกชายมันเรียนเกษตรมาโดยตรงนะ
อ๋อ
คือว่าเร่งให้มันไข่ให้มันอหย่างบ่แม่นมันบ่ได้ฉีดเชื้อนะ
ครับผม เอาแบบธรรมชาติเลยครับ
โอ้ดีแล้วเนาะเฮ็ดธรรมชาติได้แห่งดีตัวเนาะ
ครับวันนี้คนก็มาขอซื้อผมว่าขายลูกมันน่ะหลายอยู่แต่ว่าผมว่าขายเพราะตอนนี้ปลาดุกนี่ขาดตลาดหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นบ่อพักน้ำ
โอ้
ผสมผสานไปครับ แต่ว่า
ที่จากไรก่อนเนี่ย
ที่สามไร่ครับ
อันนี้น้ำฝนนี่เดียวบ่
ที่สามไร
บ่อครับ ทั้งน้ำฝนทั้งน้ำ
บาดาล
บาดาลครับแล้วก็น้ำบ่อกระจังตั้งดึงลงมาที่นะครับ
สูบเติมยนต์
ดึงลงมา
สูบจากบ่อนี่มาใส่บ่อนี่
ครับ
เพราะว่าที่เขาเอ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 าปลานี่เอาขึ้นขาย
ครับมันเป็นบ่อ
โอ้โห อันนี้มีปลาอีอย่างแน่คะเนี่ย
จีนปลาอีโสกปลานวลจันทร์ปลานิลปลาตะเพียนปลาสลิด
ปลา ขนาดบ่อนี่เพื่ออะไรเนี่ยงานหนึ่งปุ่นปะ สองงาน
บ่น่าถึงดอกครับบ่บ่ถึงงานหรอก
ใกล้เคียง
ครับ น่าสิประมาณ
อันนี้โอ้
ประมาณ
หนาแน่นไม่เป็น
อันนี้ผมสิต้องเอาการน้ำลงอยู่จักหลายอีกอยู่เพราะว่าหนึ่งเวลาจับปลาแล้วมันบ่เห็นตัวปลาคือยังผมจับบ่นี่ครับ บางครั้งในสายตาคิดว่า บ่เป็นตามที่เขาคาดคะเนไว้ครับ
เดี๋ยวมันลงเพิ่ม
ครับ
ปลากระดีจ้ะไอ้ปลาสลิดเป็นไง
ปลาอีหยังบุครับ ผมบ่ฮู้คือกัน
ไม่ใช่ปลานิลสีดำนั่นเหรอ
ผมก็บ่แน่
โอ้ โอ้หลาย
ปลานิลดำ
ครับ
โอ้ปลาหลายบอนดัวๆเลยค่ะพี่น้อง
ได้ยินเสียงคนมันคอยกินเลยจ้ะ
ว่า
อืม
คุณให้อาหารมันมื้อละจากเที่ยวเนี่ย
อันนี้มื้อละสองครับปลานิล
โอ้มื้อละสองเที่ยวเช้าเย็น
สองครับ เพราะว่าปลาเค็ง
ปลานิลเพิ่นโตขาวขาวดีๆเป็นตาแซ่บตัวละ
มันอยู่ที่น้ำครับน้ำถ้าเป็นน้ำต้มนี่มันจะออกสีนี่นี่
ฮะ
อืมมันปรับตามน้ำปรับสีตามน้ำ
ครับปรับสภาพตามน้ำครับ มันเอาในย่างกับบ่เมื่อไรพวกมันนี่ แล้วแต่
หลังก็เป็นป่าอ้อย
อ๋อที่เฮาสุดแค่นี้
ครับสุดแค่ต้นมีครับ
ดูของเพิ่น
แค่นี้ก็เฮ็ดบ่หวาดบ่ไหวแล้ว
โอ้แค่นี้มือหนึ่งมือหนึ่งก็ย่างจนขาเป๋แล้ว
<laughs>
ตัวเขามีหาหอดหาอะไรตายพอดีผมบอกว่าตายเถอะ
อืม
แล้วให้มันมีน้ำหลายๆดูเรื่องเลี้ยงปลาใช่ไหม
ครับนั่นแหละคือเป้าหมายหัวใจหลักของมันครับ
เออ มันมีใต้ดิน บ่มีน้ำเฮ็ดหยังบ่ได้นะ
เนี่ยบ่อปลาครับ
โอ้อันนี้อันนี้ปลาดุกว่ะ
นี่ปลาเค็งครับ
เอาปลาเค็งก็ต้องให้น้ำเขียวพี่ฟัง
ครับเพราะว่ามันมันถึงสิเปลี่ยนน้ำไม่ก็ซ้ำครับผมสิเปลี่ยนน้ำ เดือนละเทีย
อ่า
ถึงสิเปลี่ยนน้ำก็ซ้ำครับมันสิตีน้ำจน
ตีกันโจมันตีเล่นของมัน
ครับมันเป็นการฟอกน้ำมันถ้าได้ยินแห้งได้ยินเสียงอย่างน้อยมันจะขึ้นครับ
มันธรรมชาติของเขา
ครับ
โอ้
นี่บ่อนี่ลงหาพันตัว
อืม
จริงๆหน่อยๆไป
ปลาหมอเทศปลาหมอ
ครับจริงๆมันต้องแปดพัน
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มจับขายเนี่ยแหละครับผู้ละห้าสิบโลผู้ละตลาดเขาก็มาเอา
เอาพันธุ์มาใส่ก่อนมันทางเขาตาม
ผมไม่ซื้อมาจากบ้านแท่นครับ
บ้านแท่นชัยภูมิ
ครับผม
เราเป็นฟาร์มใหญ่แต่ที่อยู่อย่างกับบ้านหนองไผ่นี่มันบ่ค่อยดีตัวหรือเขาบ่ค่อยมี
ผมบ่แนะนำผมก็บ่แน่ใจ
อันนี้เลี้ยงเป็ดไก่อันเดียวใดนะ
เพราะว่าถ้ามันมัน
บ่อนี่ ไอ้สูบไปเบิดแล้ว
สูบเอาไว้แล้วครับพวกปลาสลิดสูบเอาขายให้เขา
โอ้อันนี้ปลาสลิด
จังว่าเอาบาทมาจองไว้สิบโลบ่มาเอาเทียกับมีแต่คนอื่นเขามาเอาพูดละสิบโลห้าโลห้าโลสิบโลผมก็เอาไปส่ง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 มันก็เบิดก่อนสินะครับ
ไปทางอื่น
อันนี้เลี้ยงทั้งเป็ดทั้งไก่
ครับแต่พอพันแม่พันผมเอาลงทุนประมาณ หลายตัวเอากลับเก็บกลับขึ้นนะ
เออถ้าเฮ็ดเพาะลูกได้เองก็ง่ายแหล้วเนาะสบาย
ครับ นี่ครับ ตอนนี้พวกพวกกำนันพวกประธานอสมประธานยังเริ่มเข้ามาแล้วเพราะว่าอย่างว่าเพราะว่ามัน เขาเห็นว่า
<laughs>
มันวางเป็นระบบของเขาแล้วนะ
เออในหมู่บ้านเขาก็เริ่มหลายแล้วเลย
เข้าที่เข้าทางแล้ว
เขาก็เลยมาถามบอกในหมู่บ้านผมสิว่าเขาไปอยู่เขาผมไม่อยากถามเพราะมันรู้มากรู้มากรู้ว่าจริงจะย่างนะไล่สละไปผมว่า ผมก็เลยบอกเขาไปคุยกับเขา
อืม อันนี้มันอย่างคอกไก่ตะ
อันนี้เป็นกระท่อมไว้แต่นอนเล่นครับ
ก็คนนอนพักผ่อน
ครับ
กระท่อมคนมันไม่กระท่อมไก่
เอ็น อาผู้ใดอยากมาเข้าดงเข้าดาวกว่านี้มาที่รถ
<laughs> อันนี้ไม่ได้ล้อพลาสติกมา
บ่บ่ได้ร้องครับเอาเป็นบ่อดินเลยครับ
แล้วมันบ่แห้งบ่
เขาก็ค่อยเบิ่งน้ำตลอดครับ
เติมเติมเรื่อยๆ
อ๋อ
เขาต้องค่อยวัดระดับน้ำทุกทุก ทุกหม่องที่เขาลงนะครับ
เติมเรื่อยๆ
ครับ เติมไม่เรื่อยๆ อันนั้นก็กล้วยหอมไต้หวัน อันนั้นหอมทองครับผมบ่เน้นหอมทองผมบ่มัก
นะ อันนี้กล้วยหอมไต้หวัน
ครับ
แล้วไอ้กล้วยหอมคาเวนดิชมีบ่
หอมเขียว
อันนั้นหอมเขียวหอมเขียวมีประมาณสี่ห้าต้นนะ
อันเดียวกัน หอมเขียว
ผมเอามาจากบ้านครับเอามาจากบ้านแม่
เขียว
แต่แถวนี้หลายครับหอมทองก็สามต้นร้อยแต่ว่า หอมไต้หวันต้นละนอละแปดสิบ
เออ
มันหน่วยใหญ่บ่
น้อยๆกลัวหอมทอง
แต่ต้นเตี้ย
ต้นเตี้ยกลัวแต่ว่ารสชาติมันจะดีกว่าแล้วราคามันจะแพงกว่า ที่เขาขายตามเซเว่นตามห้างทั่วไปนะครับ
ลงนี่
ครับลงครับ
สูบน้ำเจ้านึงเลยอยู่ตานี่คือกันโอ้
ปกติ แล้วอีกแค่ปีแล้วครับเกษียณเนี่ย
นี่แล้วกลางปีนี้กลับมาอยู่แล้ว
อืมเอามาพักผ่อน
ก็เลย เลาะเบิ้งมาหันมองนี่สนอกก็จะได้ไปปรับ
ครับครับพักผ่อนไป
เบิ่งตัวอย่างเบิ่งตัวอย่าง
ต้องปรับหลายอย่างครับมาอยู่บ้านหนึ่งต้องขั้นแรกก็คือต้องปรับตัวเจ้าของเนี่ยละก่อน
ปรับตัวปรับนั่นแหละ
ฮะ
จากเคยอยู่
ปรับ
เออ
แบบนั้น
เออ
ว่าผมไม่ไม่ผมก็ร้อนกันแหละครับ
คนละอย่างกันนะ
ไอ้หนุ่มโรงงาน
<laughs> ไม่ไม่ได้ร้อน
แต่เดี๋ยวนี้ไม่อยากออกจากสวนเลยมันบ่
ผมบ่เคยอยากจะออกเลยครับนอกจากว่าลูกค้าโทรมาเอาป่าผมก็เลยไปส่ง
เออนี่
เฮาเฮาไปส่งเองบ่ป่านะ
บ่ตามบ้านตามทั่วไปถ้าแบบตลาดเขาจะเข้ามาเองครับ
น้อยๆน้อยๆถ้าเขาอะไรเขาจะที่แล่นมารับเอง
ครับถ้าในตลาดเขาสิมาเท่าละยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบร้อยสองร้อย
อ๋อถ้าเฮามี โอ้อันนี้น้ำดอกไม้สีทองบ่
บ่ครับนั่นหน่อไม้ธรรมดาครับ
น้ำดอกไม้
โอ้เขาทาแล้วเขาที่แล้ว
น้ำดอกไม้เบอร์สี่
ครับ แบบนี้มันเริ่มเข้าที่เข้าทางของมันแล้วนะ
จากนมโรงงานเด้อค่ะมาปรับเปลี่ยน เป็นไร่นาสวนผสม
เดี๋ยวนี้ก็แตะกอนมาสเปซสปะแบบบ่บ่เห็นเงินนะเฮ็ดอย่างเดียวเฮ็ดอีหยังบ่รู้บ่มีจุดหมายเลยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด มาตอนแรกก็ปลูกผักหอมผักซีผักกาด
อยากเฮ็ดอันนั้นเฮ็
เต็ม
บ้า
ดนี่
บ่เด้
เละเทะเลย ผลสุดท้ายนะ พืชล้มลุกผมบอกเลยเลยถ้าคิดว่าสิมาปลูกนะ
<laughs> มันบ่ได้ข้าวเดียวเนาะ
ให้ตัดทิ้งไปเลยครับ บ่ถ้าปลูกปลูกบ่ต่ำกว่าสามสี่ไร่ขึ้น
เออต้อง
ผมก็ว่าสิเอาบักอือ
เฮ็ดแปลงใหญ่ที่
เอาบักอืออยู่บ้านมาลงอยู่เพราะว่าน้องมันลงบักอือมันก็ได้งวดละสองแสนกว่าแสนกว่าบักอือน้อยนะ แต่บักอือใหญ่บางหันโดนบี้กัน
อืม
บักเอือ
ตอนแรกประกันราคาว่าสิบสองบาท
บักเอือที่เขาเฮ็ดขนมมันที่ไปเฮ็ด
สังขยาครับ
สังขยาอันที่
ครับตอนแรกผมเฮ็ดสังขยาขายอยู่บัดนี้มันบักอือผมต้องแล่นไปเอาบุรีรัมย์พุ่นน่ะ มันมันบ่ไหวนะ ก็ขายดีแท้หน่วยละห้าสิบหน่วยละแปดสิบนี่บ่มีติหน่วยยี่สิบสามหน่วยละห้าสิบตั้งแต่ละสี่สิบขึ้นนะครับบ่มีติคำว่า
ตัวอย่าง
ต่อแน่บ่มีต่อครับ
อ๋อเป็นเขาลูกเขาร้อยละ
โอ้
ครับบัดนี้ก็เริ่มเขาโลกไลก็เริ่มเห็นเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาแล้วนะ
เออ
กลางปีก็ที่มาอยู่น้ำกันแล้ว
ครับมาแล้วครับผมมักอยู่แล้วเพื่อน อันเพื่อนบ้านเนี่ยครับ
เพื่อน เออมามาอยู่ฮะ
มันหนุกหนานดีตัวผมว่า
เออ อยู่โดนแล้วอยู่กรุงเทพสามสิบกว่าปีแล้ว
เกิดอาการชักสิอยากเบื่อหน่ายอ่ะเต้คืออย่างผมเนี่ยชิงละหนีออกมาก่อนนะ
เบื่อหน่าย
เออดีโยนแล้ว มาก่อนก็ได้เรียนรู้ก่อน
ครับ
โอ้นี่บักลำไยเพิ่นก็ต้นใหญ่แล้ว
เสียดายเวลาอินทผลัมกับแปดต้น
อืม
ไปใหญ่บ่ล่ะครับ
อินทผลัมแต่ว่ามันยากที่ต้องเฮาต้องมาผสมเนาะ
อันนี้ อันนี้ลูกตัวผู้ตัวแม่ยัง
แม่นบ่
อันไหนก็ครับ
เป็นปลูกเนื้อเยื่อป่ะ
บ่ครับไส้
อันนี้เสียนท้อตัวเนี่ยเป็นหน่วยไป
ครับพอ
ลูกตัวผู้ตัวเมียอยู่ป่ะท่านในลูก
กำลังเป็นครับ
ฮะ
ยังเลยครับ
เริ่มเป็นหน่วยแล้วแม่นบ่
ต้องรอมันออกกัน
ครับเริ่มเป็นหน่วยแล้วครับ
นี่ไงพ่อท้อนี่อันนี้ออกดอกแล้ว
เออ
ครับ
เออเพิ่นกันไง
เพิ่นก็กำลังปลูกอยู่
มัน มันมีท่อไข่กับท่อเสียนอันนี้มันท่อไข่ครับ
ม่อนไข่ม่อนไข่
พ่อ ท้อไข่หน่วยกลม
อินทผลัมผมพอไปอีก เต็มยิน
เออมัน
อันนั้นพันบานี่กับพันกินดิบกับพันกินสุกนะครับ
แต่ว่ามันเวลานั้นมันยากแต่ว่าที่สิได้ไปผสมเกสรให้มันแม่นบ่
กว่าที่ออกกันก็สิรู้ว่าตัวผู้นะ
แมนครับเพราะว่า
มันยากที่เราต้องไปหาเกสรมาผสมให้มันน่ะ
คือว่าหนึ่ง ถ้า มันบ่เป็นหน่วยอาศัยมาเป็นไม้ประดับหน้าบ้าน
เออกับคิดจังสั้นแหละ
ครับ ผมคิดสั้นๆเลยครับ
<laughs> ก็ว่าที่ปลูกเยอะจากสิบต้นนั่นกันละ
เฮ็ด เฮ็ดเป็นไม้ล้อมไม้หยังไป
เออว่าว่าเป็นไม้ก็
อ้าวอันนี้มันก็แตกหน่อแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้ารู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่แล้วมา
อันนี้เป็นตัวแม่ครับ
ขุดแยกหน่อมันนะ ฮะ
ก็เป็นตัวแม่ครับก็รอแต่หาแต่ผู้
ถ้ามีแต่ตัวแม่บ่มีตัวผู้มันก็บ่ใหญ่คือเก่าเนาะมันก็บ่อันนั้นคือเก่าเนาะมันบ่ก็บ่มีหน่วยคือเก่า
มันมันบ่ออกหน่วย
ปิดรีบปิดแล้วก็รีบนั่นแหละมันออกเยอะ
ครับ นึงบักว่าก็เริ่มใหญ่แล้ว
โอ้เข้าที่เข้า
อืม
เนี่ยค่ะบ้าน
ทางหมดแล้ว
ครับ
บ้านสวนพอเพียงจ้า มาเบิง มาเบิง ตัวอย่าง
มาอยู่เรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แต่อย่าเข้าไปถามในบ้านมากมันเป๋ บ่รู้เรื่องพวกในบ้านเก่งแต่ปากแต่ว่าหลักการจริงนี่บ่เคยเห็นหยังเลยคือหนึ่งเขา
โอ้
จ้ะ
วิสัยทัศน์เขาแคบแล้วเขาไปถามเขาเขาให้แคบแล้วมีตังเขาอีก
มะละกอ มะละกอ
หนึ่งเขาหูแต่ในบ้านไงเขาบ่เคย
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่เก่งดอกเพิ่นแฮงโอ้ยอย่าไปเฮ็ดหลายจังซั่นน่ะเฮ็ดอ้อยเฮ็ดนาเฮ็ดนี่ได้กินกว่าเพิ่นว่า
วิสัยทัศน์
เพิ่นบ่มีผสมผสานจังซี่แหละเพิ่นเอาแต่เชิงเดียวอย่างเดียว
มีดอกไม้ มี
ผมมักประเภทเชิงเดียวผมบ่มักแบบ
เครือพวง
มันไปปลูกทุกปีมันก็ยาก
ผมมักที่
นี่อันไหนเนี่ย ฝรั่งกิมจูเหรอ
ก็ได้สร้างจริงจูมากลายเป็นไรเม็ดเบิดครับ
อ๋อก็กิมจูไร้เม็ด นี่ฝรั่งจ้าฝรั่ง โอ้โหปลูกผสมผสานกันไป หลายอย่างหลายแนวเลยค่ะ อันนี้ก็ บวบหอม ชะอมริมรั้ว ม่วง อันนี้กระบอกม่วง อันนี้มะม่วงโชคอนันต์ โอ้หลายอย่างหลายแนวผลตัวเนี่ย
ว่าง่ายบ่
นี่ก็กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอม มะละกอ ก็ดกดีอยู่ มี
แล้วงามแล้ว
ของอยู่ของกินหลายอย่างหลายแนวอันนี้ผักปัง
ปี
ผักปังสีม่วงนะคะ
อยู่สามปี
สามปีที่นี่ก็สิสองปี
สามปี เขาเถียงเงินเบิด
อันนี้ น้อยหนา โอ้บักพร้าวกันใหญ่แล้วใกล้สิออกหน่วยแล้ว
ครับ
ว่าก็ยัง
มีทุกอย่าง
ในกลาง
มีหลายอย่าง
กลางปีก็สิมาขุดสวนของเทิงคือกันล่ะ
ทุกอย่างที่อยากกิน มี
อืมครับ
อันนี้
อ้อมหัวเลย
กะเพราแดงค่ะเป็นยา
ต้องเจ้าน่ะที่มันหลายมันโอเคแล้วครับ
อันนี้ดอกแค
ของผมมันซื้อได้แค่นี้ตอนแรกมัน
ต้นน้อยๆ
แล้วตอนเฮ็ดงานอยู่เอาได้เอาหยังได้เฝ้าเอา
ว่าทีไงแต่ เฮ็ดไว้บ่เฮ็ดไปน้อยๆแต่ละน้อย
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆมุกน้ำไปเรื่อยๆผมอาศัยความมันอย่างเดียวแหละครับอยู่นานอย่างเดียว
เรื่อยๆงานนั่นแหละ แม่น
สิทาสีเขาสิทาสีผมไม่ได้เห็นเลยผมไม่มีเวลาว่างนะ ทำเวลาได้เข้าสวนเนี่ยมัน
สวนมันกับเพื่อนเลย
เข้าเศร้ากินเข้า เที่ยง จนเมียด่าผมเลย เบาหวานนะพ่อนะ
อันนี้มะเขือพวงจ้ะ ก็ มีไว้พอได้กินจ้ะ อู้เบิ่งมะกอเพิ่นกระโดกได้ค่ะพอได้ตำได้ค่ะ มะกอ โอ้เป็นตะหวานแท้เนี่ยสุกแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยหวานนะครับ เป็นเพราะว่า ส่วนมากว่าจะเอาแนวสมมติว่าจะเอาในข้าวในนะ ไอ้ตุ้ยมาหรอ เอาไปไหนคุยกับไอ้ตุ้ยต่อเด้อเดี๋ยวผมจะได้ไปบ้านนี่ไป
ครับขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวว่างๆเราค่อยคุยกันครับ
มีหลายมือเยอะหรอ
ครับโอ้ช่วงนี้หลายมืออยู่ครับ
หลายมือแต่ว่าก็บ่ค่อยว่าง จ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะชมสวนยามเย็น อ่ะ คุณอาเจ้าของสวนเพิ่นมาแล้วสวัสดีจ้า
สมุนลูกสมุนดีใจ
พูดอ่ะ นี่ไปนามา ไปนามาพูดนะลูกน้องดีใจหลายนะแม่ได้อะไรมาฝากว่าสั้นเขาถาม
พันดีๆเนี่ยเพราะว่าลูก ลูกลูกบักนี่ แล้ววันนี้กับแม่มันกับแม่มันกับตัวใหญ่ตอนนี้อยู่วัดแปดตัวครับ ตัวน้อยๆอยู่กำลังออก